สวัสดีค่ะ ดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยจ้า พบกับเซลล์พี่กันอีกแล้วนะคะ เซลล์พี่กันมาแนะนำตัวนี้เลย เอ็ม ยู สี่เก้า นะคะคูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้า รถคันนี้ปี หกเจ็ด นะคะ ปีใหม่มากลูกค้า รถแค่ปีเดียวเองนะคะ คันนี้ผ่อนได้นะคะ ลูกค้า ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาท ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ลูกค้า ห้าแสนเก้าหมื่น บาท รถปี หกเจ็ด นะคะ อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ด้านหน้าผ่านหลังนะคะ คันนี้สวยๆเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้า เอ่อ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ รถปี หกเจ็ด นะคะ คูโบต้าคันนี้ผ่อนได้นะคะ ลูกค้า เข้ามาดูเข้ามาชมทดลองขับกันได้ที่ดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยนะคะ โทรติดต่อสอบถามที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด เก้า หก นะคะ รถที่ร้านเราไม่ได้มี ให้เลือกแค่คันเดียวนะคะ รถที่ร้านเรามีให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย คันนะคะ ทั้งในกลุ่มของยันมาและคูโบต้านะคะ ลูกค้าเข้ามาดูเข้ามาชม มาทดลองขับกันได้ที่ดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยค่ะ